สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคทางนิ้วนะครับ กับสเกล major ในเพลงโดราเอมอนนะครับ ซึ่งจะเป็นท่อนขึ้นนะครับ จะเป็นท่อนเมโลดี้ตรงเนี้ยนะครับที่เราคุ้นหูกันอย่างดีนะครับ มันจะเป็นการเล่นสเกล major ซึ่งเราสามารถใช้ตรงเนี้ยไปฝึกการไล่นิ้วได้นะครับ การดีดสลับนะครับ การเล่น speed picking อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าการเล่น sequence นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ผมจะเล่นในคีย์ original เลยนะ ก็คือคีย์ D major นะครับผมไปดูกันครับในการวางบล็อกสเกลนะครับบล็อกแรกเนี่ยในเมโลดี้ของโดเรม่อนนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ อ่านะครับ ตรงนี้เราจะเล่นแค่สี่โน้ตครับ คือเราจะเรียงกลับไปกลับมาครับ เราจะไต่นิ้วขึ้นแล้วก็ไต่นิ้วลงนะครับ ทั้งหมดสี่รอบครับ ตรงนี้สิ่งสำคัญคือให้เราระวังช่วงรอยต่อเวลาเราเปลี่ยนสายหนึ่งไปสายสองนะครับ ให้เรา บล็อกเสียงรบกวนด้วย วิธีการก็คือผมจะเกยนิ้วชี้ขึ้นมาโดนสายสองนะครับ เวลาดีดสายหนึ่งเนี่ย นะครับ สายสองมันจะโดนบล็อกไว้ตลอดนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเล่นสายสอง ตรงนี้ผมจะค่อนข้างลอยนิ้วชี้ไว้นิดหนึ่งนะครับ บล็อกสายหนึ่งแล้วก็ใต้นิ้วก้อยจะโดนสายหนึ่งไปด้วย คือเราพยายามบล็อกให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่เล่นเป็น อันนี้คือแบบเล่นแบบดีดโฟกัสเฉพาะโน้ตอย่างเดียวเราไม่บล็อกเลยนะครับ เสียงมันจะเละๆเลยนะฮะ ตรงนี้วางนิ้วยังไงก็ได้ เราจะวางเป็นก้อยนางชี้ก็ได้นะครับ ตามบล็อกสเกลที่เราเคยไล่ หรือว่าถ้าเล่นเลนส์ตรงนี้นะครับ ช่วงคอกลางๆคอมันจะเริ่มแคบขึ้นแล้ว เราจะวางเป็นนางกลางชี้ก็ได้ ตรงนี้ยังไงก็ได้นะครับ ฟรีสไตล์เลยนะฮะ วางแบบไหนก็ได้ หรือว่า แต่สิ่งสำคัญคือการบล็อกสายนั่นเองนะฮะ ทีนี้ตรงนี้เราเล่นวนแบบนี้นะครับ สายหนึ่งช่องที่สิบ เก้า เจ็ดนะครับ สายสองช่องที่สิบ อ่าแล้วก็เรียงลงมาสายหนึ่ง เจ็ด เก้า สิบนะครับ ไปกลับนะครับ แล้วก็มาสุดที่สายสองช่องสิบนะครับผมอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ผมเสริมมือขวาคือดีดสลับตลอดนะครับ alternate picking นะ อ่านะครับเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนบล็อกมาเป็นตรงนี้ อ่าตรงนี้เราจะใช้ D major แต่ตอนจบเนี่ยเราจะใช้เป็น chromatic scale นะครับโอเคมาตอนวรรคเริ่มก่อนเหมือนเดิมครับ สายหนึ่งช่องสิบสองช่องสิบช่องเก้า สายสองช่องที่สิบสองครับ อ่านะครับไล่ไปกับ นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นวนสามรอบก่อน อ่าแล้วก็หยุดที่ ตอนกลับลงมานะหยุดที่สายหนึ่งช่องสิบ อ่าตรงนี้ไม่ต้องไปสิบสองแล้ว แล้วก็มาซ้ำที่ช่องเก้า แล้วก็โครมาติก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ อ่าทวนใหม่นะฮะ อ่านะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะสองวรรค อ่าโอเคนะฮะต่อมาจะยากขึ้นแล้วนะจะเป็นการเล่น sequence นะครับทีละสามโน้ตเรียงกันนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็น sequence โน้ตครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่ผมเล่นก่อนนะก็คือสายหนึ่งนะครับช่อง เจ็ด เก้า สิบ มือขวายังคงดิดสลับนะครับต่อมาสายสองช่องแปด สิบ สิบสอง ต่อมาสายสองช่องสิบ สิบสอง สิบสี่ ต่อมาถอยสายสองช่องเจ็ด แปด สิบ เดินหน้าสายสองช่องแปด สิบ สิบสอง ถอยสายสองช่องห้า เจ็ด แปด เดินหน้าสายสองช่อง เจ็ด แปด สิบ ต่อมาถอยผมขยับมาสายสามนะครับช่อง เจ็ด เก้าแล้วก็สายสองช่องเจ็ดครับ อ่าลองทวนดู อ่านะครับแต่เล่นจริงๆค่อนข้างเร็วเลยนะ นะครับค่อยๆฝึกแบบว่าเราจะต้องเคลื่อนฟอร์มข้อมือซ้ายด้วยแล้วก็อย่าลืมพวกเสียงรบกวนเราต้องพยายามบล็อกด้วยนะครับ ส่วนชุดตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนทางนิ้วให้เราถนัดก็ได้นะอย่างเช่นผมเริ่มอย่างนี้ใช่ไหม หลายคนอาจจะเปลี่ยนเป็น อะไรอย่างเงี้ยบนสายเดียวกันอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเล่นสายสองทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าเราอาจจะแทรกเทคนิคเป็น tapping ก็ได้ก็เป็น อะไรประมาณนี้นะครับ tapping อาจจะต้องไวนิดนึงครับคือมันเป็น sequence ด้วยแต่ปกติลูกนี้ผมจะไม่เล่น tapping นะผมจะเล่นเป็นธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นท่อน intro ของโดราเอมอนนะครับในการฝึก block scale นะครับน่าสนใจดีลองฝึกซ้อมดูนะครับ ลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ